เอาละครับวันนี้เรามีเกมมันๆมาให้เพื่อนๆได้ดู ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่าง shooting guard ของสองทีม ซึ่งเป็นไปได้อย่างดูเดือดมาก เริ่มเกมเลยเซนเตอร์สองฝั่งซึ่งผมเอง กระโดด rebound ลูกแรกครับอ่าผม rebound ไม่ได้วะ โอ้
どうした？
ดูดิครับมาถึงเขา
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ชูตสามแต้มลงเลย
ナイスパス。
อาถึงตาโคชิโนะเอามั่งชูตสามแต้ม โอ้โหไม่ลงหน้าที่ผมเองอือหือ rebound ไม่ได้ โอ้มิซี่เอาอีกแล้ว โอ้โหบอกเอาแย่งกันโอเคผมได้ โคชิโนะเอาอีกแล้ว ชิโนะสามอีกแล้วโอ้โห ผมไม่รู้นะเขาเขา up ขนาดไหนนะ ขนาด จังหวะไม่ไม่ว่างนี่เขายังชูตกันลงเลยนะ โอ้จังหวะนี้ผมเสียเลยอือหือโอเคเพื่อนบล็อกได้ เมื่อกี้เนี่ยผมพยายามจะไปช่วย บล็อกลูกชูตสามแต้มเลย เพราะผมรู้สึกว่ามิซึอิเนี่ยโอ้โหเกมนี้ชูชูตแม่นเหลือเกิน แต่จังหวะมิซึอิได้บอลอีกแล้วโอ้โหตัวชูตหน้าที่ผมอีกแล้วโอเคผม rebound ได้
この一本じっくり。
โอเคผมสกรีนให้เขา โอ้โหเกือบลงเยอะอือหือ ดูเดือดมากโอ้โหไม่มีคนตามโอเคผมยังได้อยู่ อือหือโดนแย่งคามือเลย อือหือผมบล็อกไม่ได้เหรอ เกมนี้เดือดจริงผมนี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยผมผมสกรีนกับผมรี rebound ให้เพื่อนอย่างเดียวเลย shooting guard ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นเล่นเล่นกันแบบเดือดเดือดจัดเลยอะโอ้ผมผมติดอ่างเลยนี่ โอเคไปแล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วโอ้โหฝืนฝืนโอ้โหฝืนยังลงผมไม่รู้นะเขา up อะไรมาบ้างนี่ ผมนี่แบบได้แต่ได้แต่ยืนมองบอลอย่างเดียวเลย โอ้โหกันกันกันใหญ่โอ้ผมเข้าไปช่วย อ่าช่วยได้ช่วยได้ โอเคเพื่อน rebound ได้ ผมทำอะไรต่อผมผมรอ rebound อย่างเดียวจังหวะเนี้ย เพราะผมรู้แล้วว่า ผมกับเรียวจีเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอะมันหาเรื่องชูอย่างเดียว โอ้โหมิซี่เอาอีกแล้วอือหือ
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ชูกันแม่นเหลือเกิน เดี๋ยวผมมีบอลผมส่งอย่างเดียวโอ้โหเพื่อนว่างอีกแล้ว โอ้โหเกือบลงโอเคผม rebound ได้ผม dunk สวย คือเอาจริงๆนะสองสองคนเนี้ยไปเล่นหนึ่งหนึ่งกันก็ได้นะแค่ไปทำแต้มกันอยู่สองคนอยู่แล้วนี่ คนอื่นเนี่ยเป็นตัวประกอบอือหือ โดนอีกแล้ว แล้วผมผมจังหวะผมบล็อกยังไม่ได้เลย ผมมัวแต่โอ้โหเพื่อนส่งมาโอเคผมสกรีนให้ อือหือเพื่อนว่างอีกแล้วสวยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปลองเล่นดูมั่งแล้วว่าทำไมเพื่อนเขาโหดจัง โอ้มิซึอิอืมโล่งเลยเนี่ยจังหวะเนี้ยเออคือผมเห็นว่าเขา พยายามจะชูตสามแต้มอย่างเดียวเลยผมเลยจะเข้าไปช่วยบล็อก
この一本じっくり。
เพิ่นดัน ไม่ชูตสามแต้มข้างในผมเลยโล่งเลย โอ้จังหวะนี้เพื่อนไปโอ้โหถูกรบกวนไม่ลงอีก โอ้มิซึอิเขาได้บอลอีก นี่ผมผมอยากเข้าไปช่วยมากโอเคเพื่อนได้อยู่ เพื่อนเขาจะชูสามแต้มอย่างเดียวเลยแต่แต่เขาก็ลงบ่อยนะผมก็ผมก็ว่าอะไรเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวเรียวจิกับตัว คากามิเนี่ยไม่ใช่ตัวทำแต้มอย่างอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเพื่อนคนนี้เขาก็เขาก็เอาตัวรอดเก่งนะโอ้โหมิซึเขาเอาอีกแล้ว
当の姿だ。
เนี่ยเพื่อนแข่งกับชูสามแต้มอย่างเงี้ยคะแนนก็ตีกันไปตีกันมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมยืนสกรีนให้โอ้โหสวย เพื่อนๆคนไหนสายฟรีเนี่ยลองลองไปเล่นดูได้นะมันเป็นตัวที่ที่ถูกที่สุดในเกมแล้ว
この一本じっくり。
พวกบัตรอัพเอยพวกบัตร ฝึกนักบาสเอยถูกที่สุดในเกมแล้ว ซึ่งแล้วสามแต้มโหดมาก เดี๋ยวถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมจะลองรีวิวตัวนี้กันดีกว่า
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
แล้วฝั่งผมได้บอล โอ้เรียวจิเรียวจิเนี่ยคือถ้าถ้าไม่อัพให้มันพรสวรรค์สูงๆเนี่ย เป็นตัวที่เล่นยากมากๆซึ่งผมได้ลองทำรีวิวดูแล้ว เล่นยากจริงๆแต่เดี๋ยวถ้าผมอัพพรสวรรค์เต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้เพื่อนดูดีกว่า โอ้โหมิซี่
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
เปิดนันตีแล้วหยุดยากมากเพื่อน แล้วจังหวะนี้เนี่ยผมผมต้องคอยสกรีนเนี่ยเขาเขาแย่งยิงกันสามแต้มนี้ ผมต้องคอย rebound ให้ โอ้โหสามแต้มอีกแล้วโอ้โหแม่นจัด นี่จังหวะมิสซี่เขาเปิด ulti เนี่ยปล่อยไม่ได้เลยคือผมผมต้องยอมทิ้งในดีกว่า ว่า โอกาสเปอร์เซ็นต์ลงนี่เขาแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเขาเปิด ulti อ่ะ ผมยอมเสียสองแต้มดีกว่าสามแต้มนะจริงๆ เนี่ยเพื่อนเหลืออีกสิบกว่าวิเองนี่ โอ้โหตอนนี้ทีมผมคะแนนนำอยู่สองแต้มว่ะ เป็นเกมที่กดดันมากเพื่อนคือ วงในผมสี่คนนี่แทบไม่ต้องทำอะไรกันเลยอะ โอ้จังหวะนี้ผมโดนดังใส่หน้าว่ะ นี่แหละจังจังหวะวัดใจเหลือสิบเอ็ดวิดูเพื่อนผมทำไงต่อ ยกไปยกหลบถ่วงเวลา หาจังหวะว่างเอาละโอเคโอ้โหโล่ง โอ้โหเกมพลิก สวยจัด จบเกมโคชิโนะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe และติชมในคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ